สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่อง คบกับฝรั่งมาห้าปี แต่เขามีลูกได้หนึ่งขวบ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ คืออย่างนี้เรื่องของเรื่องน้องคนนี้ได้คบกับฝรั่งมาห้าปี คือน้องเขาอยู่ประเทศไทย ฝรั่งเนี่ยก็บินไปหาปีละสองครั้งนะคะ บินไปหาปีละสองครั้ง โดยฝรั่งบอกว่า เออแรกๆเลยเนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังจะหย่ากับเมีย กำลังจะหย่ากับเมียกำลังเดินเรื่องกันอะไรกัน แล้วหลังจากนั้นประมาณสองปีเขาก็บอกว่าหย่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เขาก็มีลูกติดนะคะ คือเออฝรั่งคนนี้มีลูกแล้วก็มีภรรยาเก่าอยู่แล้ว หลังจากหย่ากับภรรยาเนี่ยก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน เพราะบ้านเนี่ยของเขาเป็นบ้านเป็นหลัง ฉะนั้นบ้านเป็นหลังก็คือเขาบอกว่าภรรยากับลูกเขาเนี่ยอยู่ชั้นล่าง ส่วนเขาอยู่ชั้นบน เพราะบ้านมันเป็นหลังเขาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าภรรยาเขาไม่อยู่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะปล่อยเช่าได้ แต่นี้เขาไม่ได้ปล่อยเช่าไง ก็ให้ภรรยากับลูกอยู่ เพราะว่าไม่อยากให้ภรรยากับลูกย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะอยากอยากเห็นหน้าลูกอะไรประมาณเนี้ย คบต่อมา น้องคนนี้ก็ได้เอ่อได้วีซ่าเยี่ยมเยือนไปหาฝรั่ง เขาก็อยู่เช่นนั้นจริงๆ ซึ่งเมียเขาก็ดี เมียเขาก็ดีนะคะ เมียเขาก็คุยกับเราอะไรกับเรา แต่เราอะกับกับแฟนอะอยู่ชั้นบน ก็ชั้นบนเนี่ยก็มีห้องครัวห้องน้ำห้องนอนห้องรับแขก คือมันก็เป็นเหมือนเอ่ออพาร์ตเมนต์เลย คืออยู่ชั้นบน ส่วนเมียเขาอยู่ชั้นล่าง เราจะเจอกันก็ต่อเมื่อ บางครั้งที่เราลงมาเจอลูกเขา หรือว่าเออมีธุระจะต้องมาคุยกันเออสามีธุระกับคุยกับเมียเขาในขณะที่เราอยู่เนี่ยเขาก็จะชวนเราลงมาด้วย ซึ่งเขาคุยอะไรกันอะเราฟังไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่าเขาพูดกันเร็ว อันนี้ ก็เข้าใจว่าเออเขาอยู่กันคนละชั้นแล้วเขาก็มีลูกติดอยู่หนึ่งคน เข้าใจ แต่หลังจากน้องเขากลับไป เขาก็ฝรั่งก็ยังใช้ชีวิตอยู่แบบนี้อยู่ น้องเขาก็เลยบอกว่าเออแล้วยังไงเหรอต่อต่อไปถ้าเราแต่งงานกันเราจะอยู่แบบนี้เหรอเขาก็บอกว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเขาไปเช่าบ้านอยู่อ่ะ เออทางฝรั่งเนี่ยทางผัวฝรั่งเนี่ยแฟนของน้องเขาเนี่ยก็จะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเพิ่ม ซึ่งอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย เขาไม่ได้จ่ายเอ่อค่าเลี้ยงดูเพิ่ม ก็คือว่าอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันเพียงแต่คนละชั้นเท่านั้นเอง คราวนี้ถึงเวลาที่ ทำเรื่องแต่งงาน ก็ทำเรื่องแต่งงานจะไปจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเขา เออพอทำเรื่องแต่งงานเสร็จอะไรเสร็จ ได้ไปได้วีซ่าแต่งงาน ภรรยาเขาภรรยาเก่าเขา มีลูกได้หนึ่งขวบ น้องเขาเคยไปหาฝรั่งคนนี้เออสองครั้งช่วงแรกๆที่เขาหย่ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปก่อนที่จะทำเรื่องแต่งงานเนี่ยไม่ได้ไป ก็ พอพอไปพอพอน้องเขาไปแล้วได้วีซ่าแล้วพอไป เขามีลูกหนึ่งขวบ ก็เกือบขวบไม่ถึงหนึ่งขวบดีน้องเขาบอกว่าเกือบขวบลูกเพิ่งคลอดมาเอ่อได้ไม่นานประมาณนี้ ซึ่งน้องเขาทีแรกเขาคิดว่าสงสัยเออเมียเก่าเขาคงจะมีแฟนใหม่ก็เลยถามแฟนว่า เออเมียเก่าเธอ ทำไมถึงไม่ย้ายออกไปในเมื่อเขามีเมียเขามีเขามีสามีใหม่แล้วเขามีพ่อของลูกแล้วตอนนี้เออเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆเขาก็จะมีลูกเล็กแล้วก็ลูกของเออแฟนฝรั่งเราอีกคนหนึ่ง น้องก็เลยถามว่าทำไมเขาไม่ย้ายไปอยู่กับแฟนเขาฝรั่งก็อึกอักอันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้น สรุป ก่อนที่จะ นัดหมายที่จะเออก่อนที่เขาจะนัดเพื่อไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภอน้องเขาก็ได้รับรู้ว่า ลูกที่เกิดจากเมียเก่าเป็นลูกของผัวเราเอง ที่กำลังจะจดทะเบียนสมรส เท่ากับ เออผัวเรามีลูก ก่อนหย่าหนึ่งคนหลังจากหย่าอีกหนึ่งคนกับเมียคนนี้ พี่คิดว่าหนูควรจะไปต่อไหมหรือหนูจะกลับประเทศไทยดี สำหรับหนูหนูคิดว่าในความรู้สึกหนูหนูคิดว่า เออเมียเขารับได้ที่มีหนูแต่หนูรับไม่ได้ที่เราจะใช้ชีวิตอยู่กันสามคนผัวเมียแบบนี้ เพราะลูกเขาก็ยังเล็กแล้วก็ เออหย่ากันแต่ก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ถ้าไม่มีความสัมพันธ์เขาจะมีลูกได้ยังไงคือสามีก็บอกว่าเออเรื่องนี้มันไม่สำคัญหรอกเพราะว่าฉันหย่ากับเขาแล้ว ลูกที่เกิดมา คนเล็กเนี่ยก็เป็นลูกฉันฉันก็ต้องรับผิดชอบดูแลฉะนั้นถ้าจะให้เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นมันก็ลำบากการเพราะฉันมีบ้านเป็นหลังเราอยู่ชั้นบนเขาอยู่ชั้นล่างมันไม่มีปัญหาคือสรุปแล้วฝรั่งอยากให้อยู่สามคนผัวเมีย น้องเขาก็เลยคิดว่า เอ่อที่ว่าจะต้องไปจดทะเบียนสมรสเนี่ยเขาก็ได้เอ่อ ได้นัดแล้วกับอำเภอแล้วนะคะว่าจะไปจดทะเบียนสมรสอันนี้น้องเขาเขียนมาถามว่าหนูกำลังจะจดทะเบียนสมรส อีกใน ไม่กี่อาทิตย์นี้ แต่หนูตัดสินใจว่าหนูจะกลับประเทศไทยและจะไม่ติดต่อกับผู้ชายคนนี้อีกเพราะหนูรับไม่ได้ที่มาอยู่ที่นี่หนูไม่รู้ว่าหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นเมีย หลวงหรือเป็นเมียน้อยแล้วในขณะที่หนูจะมีผัวฝรั่งทั้งทีหนูอยากมีผัวฝรั่งเป็นของหนูคนเดียว ฉะนั้นหนูคิดว่าหนูจะกลับประเทศไทย พวกพี่คิดว่าหนูทำถูกไหมหรือว่าหนูจะทนจดทะเบียนสมรสไปกับเขาแล้วทนอยู่ไปก่อนแล้วก็ขอหย่าทีหลัง เอาอย่างนี้ กลับบ้านลูก กลับบ้านเลยค่ะในเมื่อฝรั่งเขาเป็นแบบนี้ เราก็กลับบ้านเราเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะอยู่กันยังไงสามคนผัวเมียเราจะอยู่กันยังไงแล้วเรามาอยู่ยันเมืองนอกทำไมเราจะต้องไปเป็นเมียน้อยเขาถึงแม้จะเขาจะยอมจดทะเบียนสมรสกับเราเพื่อว่าเราจะได้เออมีวีซ่ามาอยู่ประเทศเขา แล้วเมียเขาก็ยังอยู่ในบ้านลูกเขายังอยู่ในบ้านเขายังมีลูกเล็กอีกแสดงว่าเขายังมีความสัมพันธ์กันอยู่เขายังไม่ได้เลิกกันขาด หาใหม่ค่ะหาใหม่เพราะปัญหาตอนเนี้ยเมื่อในเมื่อหนูรับรู้แล้วฝรั่งเขาก็ไม่เด็ดขาด เราก็กลับบ้านเราให้เขาอยู่กับคนของเขาให้เขาตัดสินใจกันเองต่อไปอนาคตเขาอาจจะกลับมาจดทะเบียนสมรสกันใหม่หรืออยู่กันไปแบบนี้เลยก็ได้แต่เราต้องไม่เป็นหนึ่งในนั้น กลับไปเริ่มต้นใหม่ หาฝรั่งใหม่ คนใหม่ ถ้าอยากมีผัวเราต้องมีของเราคนเดียว ไม่ใช่ว่ามาอยู่กันสามคนผัวเมีย อันนั้นเขาหย่ากันแล้วเป็นแค่ เออ เออ ก็ไปมีอะไรกันบ้างบางครั้งเพราะวัวเคยค้าม้าเคยขี่ ถ้าจะมีแบบนี้อยู่ประเทศไทยก็หาได้ ถ้าเกิดว่าจะหาผัวที่มีผู้หญิงหลายๆคน ฉะนั้นกลับประเทศไทยเลย ถ้าถามพี่นะกลับเลยหนู วีซ่าเนี้ยหนูไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสตามวีซ่าหรอก ก็กลับเลย แล้วก็ เออ บอกเขายกเลิกวีซ่าหรืออะไรซะเรียบร้อย ส่วนเราก็เปิดโอกาสให้ชีวิตเราไปพบพบกับฝรั่งคนใหม่ที่ดีกว่านี้ เรามีสิทธิ์เลือกตอนนี้หนูยังมีสิทธิ์เลือกนะ ถ้าหนูจดทะเบียนสมรสไปแล้วเนี่ย หนูไม่มีสิทธิ์เลือกนะ เขามีสิทธิ์ที่จะกดขี่ข่มเหงหนู หรือมีสิทธิ์ที่จะแบบนู้นแบบนี้บังคับนู่นบังคับนี่ เรามีสิทธิ์ต้องจำยอม ตอนนี้ไม่ต้องจำยอม กลับบ้าน กลับประเทศไทยไปเริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ว่าเขาจะโอเคดีกับเรา แต่ว่าภาระเขาเยอะ ถ้ามีลูกถึงสองคนแล้ว ไหนจะเออเมียเขาอีก เมียเก่าเขาอีก เขาต้องดูแลทั้งหมดอะยังไงก็ดูแลเราไม่ได้อยู่ดี แล้วอีกอย่างความรักที่มีต่อเรา มันก็ถูกแบ่งไป แล้วเราจะอยู่ทำไม กลับค่ะ น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟัง คิดว่าควรจะยกเลิกการแต่งงานกลับบ้านเรา หรือว่าควรจะทนอยู่ต่อ แต่สำหรับพี่ พี่คิดว่ากลับบ้านเรา หาใหม่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ